ทุกคนครับ เกิดอะไรขึ้น มีข่าวว่า Samsung สั่งพับโปรเจกต์ S26 Edge ฟ้าผ่า S25 Edge มันไปไม่รอดจริงเหรอ หรือนี่คือการคงไว้ของรุ่น Plus ต่อไปยาวๆ เจาะลึกเบื้องหลังความบางที่ต้องแลกมาด้วยสเปคสำคัญ จนผู้ใช้ไม่เอาด้วย พร้อมเปิดแผนลับสุดยอดที่ Samsung ซ่อนไว้ก่อนจะเกิดเรื่องทั้งหมดนี้ แล้วเรามาเปิดตัวเลขช็อกวงการทำไม S25 Edge ถึงล้มเหลวในเดือนเดียว พร้อมส่องดีไซน์โคตรล้ำของ S26 Edge ที่ถูกพับเก็บไปตลอดกาลเหมือนทุกครั้งทุกคน เดี๋ยวเราเบรกให้ 5 วินาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์หรือคอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อครับ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ เหมือนว่า Galaxy S25 Edge จะขายได้ไม่ดีเท่าที่ควร จนส่งผลถึงแผนในอนาคตของ Samsung พวกเขาเลยตัดสินใจยกเลิกการพัฒนา Galaxy S26 Edge ไปเลย มันไม่ใช่แค่ข่าวลือครับ แต่วงในบอกว่านี่คือเหตุผลหลักๆ เลย เรื่องนี้แทบจะยืนยันได้ละ เพราะแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถืออย่าง Ice Universe ก็ออกมายืนยันการยกเลิกแบบชัดเจน ดังนั้นใครกำลังรอรุ่น Edge ที่บางกว่าเดิมก็คงไม่มีแล้วนะครับ คราวนี้ออกมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลย เพราะ S25 Edge เพิ่งเปิดตัวไป 5 เดือนเอง ผลกระทบก็คือ Samsung กำลังดึงรุ่นที่คุ้นเคยกลับมา line-up ของ Galaxy S26 Edge ที่คาดการณ์กันตอนนี้ จะมี S26 Pro S26 Plus และ S26 Ultra นี่คือการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ครั้งใหญ่ ที่แสดงว่าพวกเขากำลังดูข้อมูลจากยอดขาย และพร้อมจะทิ้งสิ่งที่มันไม่ work แล้วการยกเลิกครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนรุ่นแล้วจบครับ มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เลย มีรายงานว่าการยกเลิก S26 Edge แบบกระทันหันทำให้การพัฒนารุ่นอื่นต้องล่าช้าออกไปด้วย ดูเหมือนว่าทีมพัฒนาของ S26 Pro และ S26 Plus ตอนนี้กำลังวุ่นกับการปรับแผนกันอยู่ แล้วยังไม่มีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนครับ ว่าจะกลับมาเดินหน้าเต็มที่เมื่อไหร่ Samsung ยังไม่ได้แจ้งกำหนดการอะไรออกมาเลยสำหรับรุ่น Pro และ Plus นะ เหมือนว่าตอนนี้พวกเขากำลังเจอปัญหาด้านกลยุทธ์อยู่ ในขณะที่รุ่นอื่นวุ่นวาย แต่ Galaxy S26 Ultra กลับเดินหน้าได้ตามปกติ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจอะไร แต่ Samsung ก็ยังไม่ได้แถลงการยืนยันเรื่องนี้ครับ คำพูดล่าสุดเกี่ยวกับ S25 Edge คือดีไซน์ที่บางเฉียบ ซึ่งพอมาถึงตอนนี้ก็ฟังดูย้อนแย้งเหมือนกัน อาจจะสงสัยว่าทำไม Samsung จริงจังกับความบางขนาดนี้ครับ จริงๆ เรื่องทั้งหมดก็มีที่มาจากการให้ความสำคัญกับดีไซน์บางเบามาตลอดแหละ มันเป็นเทรนด์มาหลายปีแล้ว และแผนก Mobile Experience ของเขาภายใต้การนำของ TM Roh ก็ผลักดันเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆครับ ก็ต้องดูมือถือจอพับ ซีรีส์ Galaxy 4 ถูกลดความหนาลงมาเรื่อยๆ จาก 17.1 มิลลิเมตรตอนพับในรุ่นแรก เหลือแค่ 12.1 มิลลิเมตรในรุ่น C46 และใน C47 เหลือเพียง 8.9 มิลลิเมตรครับ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่เยอะมาก และแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในทิศทางนี้ มีข่าวว่า TM Roh ถึงกับเคยขอให้วิศวกรพัฒนามือถือจอพับที่บางพิเศษ ให้บางเท่ากับมือถือทรงแท่งปกติเลย และไม่ใช่แค่จอพับครับ พวกเขาก็มีแผนพัฒนามือถือทรงแท่งให้บางกว่า 5.8 มิลลิเมตรของ S25 Edge ด้วย ซึ่งแนวคิดเรื่องความบางทั้งหมดก็ถูกนำมาใช้เต็มที่กับ S25 Edge นี่แหละ ตอนเปิดตัวทุกอย่างคือการพูดถึงความบางเป็นสถิติใหม่ Samsung ชูจุดเด่นเรื่องความหนา 5.8 มิลลิเมตรอย่างเป็นทางการทำให้มันเป็นมือถือ S Series ที่บางที่สุดเท่าที่เคยมีมา แนวคิดหลักคือการสร้างสมาร์ทโฟนในรูปแบบที่จำเป็นที่สุด โดยการตัดองค์ประกอบที่ไม่จำเป็นออกไปครับ สโลแกนทางการตลาดของเขาก็คือฟีเจอร์จัดหนักแต่เบาสุดๆ ตัวเครื่องหนักแค่ 163 กรัม แต่อัดแน่นด้วยประสิทธิภาพ จียองลี ซึ่งเป็นรองประธานทีมออกแบบ บอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่สมบูรณ์แบบที่สุดของสมาร์ทโฟน มันคือสิ่งที่พวกเขาพยายามจะสื่อสารออกมาครับ และก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาพยายามทำให้ได้แบบนั้นจริงๆ แม้ตัวเครื่องจะบางมาก แต่ Galaxy S25 Edge ก็ยังใส่กล้อง 200 ล้านที่ซูมดิจิตอล 2 เท่ามาให้ แล้วก็ใช้เฟรมเป็นไทเทเนียมที่แข็งแรง เพื่อจะบอกว่าความบางไม่จำเป็นต้องอ่อนแอนะ แต่การไล่ตามความบางมันไม่ใช่แค่เรื่องภายนอกครับ มันลงลึกไปถึงชิ้นส่วนข้างในเลย เรากำลังพูดถึงการย่อขนาดชิปเซ็ต DRAM และหน่วยความจำ อย่างเคสของ Galaxy C46 Slim ที่หนา 11.5 มิลลิเมตรเนี่ย ก็เกิดจากการเอาชิ้นส่วนบางอย่างออกไป ถือเป็นงานด้านวิศวกรรมที่ซับซ้อนครับ มันน่าทึ่งตรงที่พวกเขาสามารถทำให้ชิ้นส่วนเล็กลง แต่กลับมีความจุเพิ่มขึ้นได้ ตอนนั้น DRAM มีความหนาแค่ 0.7 มิลลิเมตรหรือน้อยกว่านั้น แม้จะมีความจุสูงสุดถึง 24 กิก ในขณะเดียวกัน NAND ก็บางลงเหลือ 0.9 มิลลิเมตรหรือน้อยกว่านั้น แต่ความจุกำลังพัฒนาไปถึง 2 เทราไบต์เลยทีเดียว เรื่องนี้ต้องใช้ความแม่นยำในระดับที่สูงมากครับ Samsung ใช้เทคนิคการผลิตที่ละเอียดอ่อน เพื่อให้ได้ DRAM บางกว่า 40 ไมโครเมตร ความท้าทายคือการรักษาความเสถียรและป้องกันไม่ให้ชิปเสียหาย ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือกับซัพพลายเออร์อย่างใกล้ชิด มันคือการรักษาสมดุลที่ละเอียดอ่อนมากๆครับ แต่ในขณะที่ทีมวิศวกรพยายามอย่างหนักเรื่องความบาง ประเด็นสำคัญก็คือดูเหมือนว่าผู้ใช้ส่วนใหญ่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันครับ ผลสำรวจจาก YouGov พบว่าแบตเตอรี่ที่ดีขึ้น คือสิ่งที่คนต้องการมากที่สุดจากสมาร์ทโฟน ไม่ใช่ความบาง มันคือการสวนทางกันอย่างชัดเจนครับ ระหว่างสิ่งที่บริษัทสร้างกับสิ่งที่ตลาดต้องการ พอไปถามคนจริงๆ เขาก็ให้ความสำคัญกับแบต กล้อง ความทนทาน หรือหน่วยความจำมาก่อนเสมอ สิ่งนี้ทำให้คนมองว่าการผลักดันดีไซน์ที่บางเฉียบ อาจเกิดจากความพยายามจะหาจุดขายใหม่ๆ เพื่อกระตุ้นยอดขายที่ลดลงจากจุดสูงสุดในปี 2017 มีคอมเมนต์หนึ่งจากผู้ใช้ที่สรุปทุกอย่างได้ดีครับ เขาบอกว่าความบางไม่มีประโยชน์เลย ถ้าคุณต้องการแบตที่ใหญ่ขึ้น เขาจะเลือกรุ่น Plus แทนรุ่น Edge โดยอัตโนมัติ โดยเฉพาะเมื่อรุ่นบางๆ ยังมีข้อจำกัดเรื่องการชาร์จที่ 25 วัตต์อีก และสิ่งที่ผู้ใช้ให้ความสำคัญเหล่านั้น คือสิ่งที่ต้องเสียไป รุ่น S25 Edge ได้แสดงให้เห็นถึงข้อแลกเปลี่ยนครั้งใหญ่ ที่ต้องยอมเสียไปเพื่อดีไซน์ที่บางเฉียบ เพราะพื้นที่ภายในน้อยลงครับทำให้ใส่แบตเตอรี่ได้แค่ 3,900 มิลลิแอมป์ข่าวลือบอกว่านี่อาจหมายถึงเวลาที่ใช้งานน้อยลง 1-2 ชั่วโมง เมื่อเทียบกับมือถือรุ่นมาตรฐานนะ ความเร็วในการชาร์จก็เป็นอีกเรื่องที่ถูกจำกัดครับ มีข่าวลือว่า S26 Edge ก็ยังจะชาร์จไวสูงสุดได้แค่ 25 วัตต์ ซึ่งถือว่าไม่พอสำหรับเรือธงในยุคนี้แล้ว ข้อจำกัดนี้น่าจะมาจากปัญหาด้านความร้อนของตัวเครื่องที่บางจนระบายความร้อนได้ไม่ดี เรื่องกล้องก็เป็นอีกส่วนที่ต้องยอมลดทอน S25 Edge มีกล้องหลังแค่ 2 ตัวครับ และไม่มีเลนส์ telephoto ซึ่งเป็นมาตรฐานของเรือธงไปละยิ่งไปกว่านั้น ความบางทำให้เกิดความกังวลเรื่องความทนทาน และอาจทำให้เวลาถือโทรศัพท์นานๆ มันไม่สบายมือด้วย
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
ที่น่าสนใจกว่านั้น คือการที่รุ่น Edge มันไม่ใช่แค่ side project ครับ แต่มันคือหัวใจของแผนการเดิมของซีรีส์ S26 เลย แผนเดิมของเขาคือการปรับโครงสร้าง line-up ใหม่ทั้งหมด โดยการตัดรุ่น Plus ออกไปอย่างถาวร เป็นการเคลื่อนไหวที่กล้าหาญครับ มีเป้าหมายเพื่อจะเขย่าตลาดครั้งใหญ่ มีหลักฐานที่ถูกค้นพบใน One UI 8 ซึ่งชี้ไปที่กลยุทธ์ใหม่แบบ 3 รุ่นนี้ line-up ที่วางแผนไว้แต่แรกประกอบไปด้วย Galaxy S26 Pro Galaxy S26 Edge และ Galaxy S26 Ultra นี่คือแผนลับก่อนที่ยอดขาย S25 Edge จะเข้ามาทำให้ทุกอย่างพัง ซึ่งนี่ก็หมายความว่ารุ่น S26 พื้นฐานเดิม จะถูกเปลี่ยนชื่อและอัปเกรดเป็นรุ่น Pro การ rebrand ครั้งนี้ชี้เห็นถึงกลยุทธ์ที่มุ่งเน้นไปที่ตลาดพรีเมียมมากขึ้น และยังบอกเป็นนัยๆว่าอาจจะมีการปรับขึ้นราคาสำหรับรุ่นที่กลายเป็นรุ่นเริ่มต้นตัวนี้ด้วย แล้วทำไมตอนแรกเขาถึงอยากตัดรุ่น Plus ออกไปขนาดนั้นคำตอบมันอยู่ในตัวเลขยอดขายนี่แหละ เหตุผลหลักก็เพราะยอดขายที่ย่ำแย่มาตลอดหลายปีครับ มันทำผลงานได้ไม่ดีพอใน line-up ตัวเลขคาดการณ์ยอดขายของตระกูล S25 แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนทำให้รุ่น Plus ดูเหมือนเป็นจุดอ่อนครับ ตัวเลขมันไม่เคยโกหกใคร จากยอดขายที่คาดว่าจะได้ 37.7 ล้านเครื่อง S25 Plus ถูกคาดว่าจะขายได้เพียง 6.7 ล้านเครื่องเท่านั้น เทียบกับ 17.4 ล้านเครื่องของ S25 Ultra และ 13.6 ล้านเครื่องของ S25 ปกติ เห็นได้ชัดว่ารุ่น Plus ตามหลังรุ่นอื่นอยู่ไกลครับ ด้วยเหตุผลนี้ Galaxy S25 Edge จึงถูกออกแบบมาเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ทดลองตลาด Samsung ใช้ S25 Edge เพื่อทดสอบปฏิกิริยาของตลาดต่อกลยุทธ์ใหม่นี้ แผนคือให้ S26 Edge เข้ามาแทนที่ทั้ง S25 Edge และรุ่น Plus ที่ขายไม่ดี และก่อนที่แผนทั้งหมดนี้จะพังครับ เราก็ได้เห็นภาพหลุดของ S26 Edge ที่ถูกยกเลิกไปเหมือนกัน จากภาพ render มันจะบางยิ่งกว่าเดิมครับ โดยวัดความหนาได้เพียง 5.5 มิลลิเมตรที่จุดที่บางที่สุด มันบางกว่า 5.8 มิลลิเมตรของ S25 Edge ซึ่งก็บางมากอยู่แล้ว เพื่อที่ทำให้มันเป็นไปได้ ดีไซน์จึงมีกรอบกล้องที่ค่อนข้างใหญ่ ซึ่งเป็นส่วนที่นูนขึ้นมาบนฝาหลัง โมดูลกล้องนี้ทำให้ความหนาของเครื่องเพิ่มขึ้นเป็น 10.8 มิลลิเมตรในบริเวณนั้น เป็นดีไซน์ที่ไม่ธรรมดา และกินพื้นที่เกือบเต็มความกว้างของเครื่อง แต่ส่วนที่นูนใหญ่นั้นอาจจะเป็นเคล็ดลับที่ฉลาดครับ มีการคาดการณ์ว่าโมดูลขนาดใหญ่นี้จะช่วยเพิ่มพื้นที่ภายในที่สำคัญสำหรับแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้น ข่าวลือชี้ว่าอาจจะมาเพิ่มความจุแบตจาก 3,900 มิลลิแอมป์เป็นประมาณ 4,200 มิลลิแอมป์เลยทีเดียว ทั้งหมดนี้ก็เพราะดีไซน์กล้องที่แปลกตานั่นแหละ แม้ดีไซน์จะดูทะเยอทะยานนะครับ แต่สิ่งที่มาตัดสินทุกอย่างก็คือความเป็นจริงของตลาด ฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้แผนพังลง คือความล้มเหลวของ S25 Edge มีรายงานว่ายอดขายต่ำกว่าที่คาดไว้ หลังจากวางขายได้แค่เดือนเดียวทำให้ Samsung ต้องลดการผลิตลงทันที ความล้มเหลวนี้แสดงให้เห็นว่าผู้บริโภคยังไม่พร้อมครับสำหรับโทรศัพท์ที่ต้องแลกกับข้อด้อยหลายอย่าง ความต้องการที่ต่ำอาจจะแย่ลงไปอีก จากการเปิดตัวที่ช้าในเดือนพฤษภาคม 2025 ซึ่งช้ากว่า line-up หลักหลายเดือน ผลลัพธ์โดยรวมคือผู้ใช้ยังไม่เอาด้วยกับไอเดียนี้ครับ ดังนั้น Samsung จึงต้องยอมแพ้กับ S26 Edge เรื่องนี้ทำให้เกิดความคิดที่จะรื้อฟื้นการพัฒนา Galaxy S26 Plus ขึ้นมาทันที พวกเขาต้องเติมเต็มช่องว่างที่สำคัญในตลาดระดับกลาง และลดความเสี่ยงทางการค้าที่เกิดขึ้นจากการทดลองที่ล้มเหลว ดังนั้นหลังจากที่การทดลองทั้งหมดนี้จบลง ก้าวต่อไปของ Samsung คืออะไร ดูเหมือนว่าพวกเขาจะหันไปให้ความสำคัญกับความบางที่สมดุลมากขึ้น พวกเขายังคงพยายามทำให้เครื่องบางลงครับ แต่ตอนนี้ต้องนำบทเรียนจากผู้ใช้มาปรับใช้ด้วย ว่าจะเป็นเรื่องแบต ความร้อน หรือกล้อง เป้าหมายกำลังเปลี่ยนจากความบางสุดขั้วไปสู่แนวทางที่ใช้งานได้จริงครับ คือบางแต่ยังใช้งานได้ดี ซึ่งหมายความว่า Line-up S26 ในอนาคตมี 2 ทางเลือก คือดึงรุ่น Plus กลับมา หรือพักคอนเซปต์ Edge ไปก่อน เป็นการกลับลำครั้งใหญ่เพื่อตอบสนองผู้บริโภค การตัดสินใจสุดท้ายจะขึ้นอยู่กับข้อมูลจากผู้ใช้จริง Samsung จะดูว่าผู้ใช้ให้ความสำคัญกับความสมดุลของแบตเตอรี่และฟีเจอร์ มากกว่าความบางสุดขั้วหรือเปล่า นักวิเคราะห์บางคนคิดว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ อาจจะมาช่วยแก้ปัญหานี้ได้ในอนาคต แต่สำหรับตอนนี้ครับ ความสมดุลคือสิ่งที่สำคัญที่สุด โดยสรุปทั้งหมดครับ Samsung อาจยกเลิก S26 Edge หลัง S25 Edge ขายได้ไม่ดีนัก รุ่น Plus จึงต้องกลับมา เบื้องหลังคือปรัชญาความบางที่บริษัทผลักดันมาตลอดหลายปี การไล่ตามความบางมันลึกถึงชิ้นส่วนภายในครับ แต่สวนทางกับตลาดที่ต้องการแบตเตอรี่ที่มากกว่า สุดท้ายความบางต้องแลกมาด้วยสเปคที่หายไป และแผนเดิมที่ต้องเปลี่ยน เหตุผลที่รุ่น Plus เคยจะถูกตัดเพราะยอดขายไม่ดี แต่การทดลอง S25 Edge นั้นล้มเหลวในเดือนเดียวทำให้ Samsung ต้องกลับมาสู่โลกแห่งความจริงอีกครั้ง
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ